สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ เมื่อคุณง่วงนอนแต่ว่ามีงานที่ต้องทำต่อให้เสร็จ มีวิธีแนะนำดังนี้ครับ เมื่อคนเราต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำและต้องทำงานที่ค้างค้างให้เสร็จทันเวลา แล้วเกิดอาการง่วงนอน แต่ก็ต้องมีวิธีช่วยให้หายง่วง นี่ต้องใช้วิธีนี้เลย
危ない危ない危ない。えいえい。手ごわしい。
ทำอย่างนี้ที่บ้านบ้างดีกว่า แต่ว่าต้องหัดและสอนนานไหมกว่าจะปลุกเราได้แบบนี้ เอาละครับ ไปขำกันต่อดีกว่าครับ เมื่อเด็กต้องชิมมะนาวเป็นครั้งแรก ก็เลยแสดงอาการอย่างนี้ครับ มาชมความน่ารักน่าชังของเด็กๆกันครับ ว่าการชิมมะนาวครั้งแรก ผลจะออกมาเป็นยังไง
What do you think?
Ama kopartır diye korktum.
เห็นแล้วอดเปรี้ยวปากตามไม่ได้เลยนะครับเอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ